เข้ามาพูดคุยกันต่อในช่วงที่สามแล้วนะคะ เรายังคงอยู่กับจดหมายจากคุณพลังเงียบนะคะ
ค่ะ
ยังมีประเด็นที่น่าสนใจค่ะ พูดถึงเรื่องเดี๋ยวจะสรุปคร่าวๆให้ฟังเลยกันแล้วกันนะคะอาจารย์ เป็นเรื่องนโยบายมอบเงินกองทุนตั้งตัว เป็นการเสนอแลกกับการลงคะแนนให้กับพรรคเจ้าของนโยบาย เพื่อแลกกับเงินกองทุนตั้งตัว ซึ่งจะมอบให้เมื่อได้รับอำนาจเป็นรัฐบาล ฉะนั้นการเสนอกองทุนตั้งตัว จึงเป็นการเสนอขอซื้อเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้ ซึ่งจะเป็นอื่นมิได้ ในอดีตเคยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งกล่าวปราศัยหาเสียงได้เสนอสละเงินเดือนประจำตำแหน่งสสในเขตเลือกตั้ง ถ้าตนได้รับเลือกตั้ง อันเป็นเหตุให้ถูกตัดสิทธิ์ด้วยข้อหาซื้อเสียงมาแล้ว ฉะนั้นถ้ากกตละเว้นไม่พิจารณาโทษพรรคที่เสนอนโยบายนี้ในการหาเสียง สนับสนุนพรรคและผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคดังกล่าว นั่นคือพรรคเพื่อไทย และผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกคน ย่อมถือได้ว่าเป็นการละเว้นค่ะ
อืมอืม
ค่ะอาจารย์และนอกจากนั้นนะคะประเด็นทิ้งท้ายที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่คุณพลังเงียบทิ้งไว้ก็คือว่าภายใต้การกำกับดูแลของกกตนะคะซึ่งมีหลายคนเลยทีเดียวที่มีชนักปักหลังผู้สมัครเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนในฐานะผู้ก่อการร้ายเผาบ้านเผาเมืองค่ะอาจารย์
อืม
อืม
ที่ได้รับอนุมัติจากศาลให้ประกันตัวพอลงสมัครรับเลือกตั้งแทนที่กกตเนี่ยจะทำหน้าที่ในการกลั่นกรองผู้สมัครว่าเอ๊ะใครมีคุณสมบัติดีไม่ดีครบถ้วนไหมที่จะลงมาเป็นสสเนี่ยท่านกลับสกัดกั้นไม่ให้ใครเนี่ยเปิดเผยประวัติชั่วของเขาวงเล็บว่าชั่วของผู้สมัครให้ชาวบ้านรับรู้เพื่อการพิจารณาตัดสินใจลงคะแนนท่านกลับหาว่าจะกระทบคะแนนเสียงของผู้สมัครแล้วก็ของพรรคที่ผู้สมัครเนี่ยสังกัดอยู่อาจารย์คะอย่างนี้เนี่ยไม่ทราบว่ากกตเนี่ยจะมีความผิดไหมที่ละเว้นปฏิบัติในหน้าที่ในการกลั่นกรองให้กับประเทศชาติหาคนดีเข้ามาบริหารประเทศ
ค่ะ อืม ค่ะตั้งแต่เรื่องกองทุนตั้งตัวมาเลย
ค่ะ
นี่คุณพลังเงียบเขียนมาอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้คุณจะว่าไง
คือเรื่องกองทุนตั้งตัวมันก็ลักษณะคล้ายๆกับหลายๆเรื่องนะฮะคือมันเห็นได้ชัดว่ามันมันไม่สะท้อนถึงวิธีการดำเนินการตามตามนโยบายว่าจะทำอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหาคือว่าคำว่ากองทุนตั้งตัวที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการ แลกกันระหว่างคะแนนเสียงกับตัวการที่จะดำเนินการตั้งกองทุนก็เป็น
จะแจกเงินทีหลัง
ก็เป็นการสัญญาว่าจะให้ในเชิงประโยชน์อันคำนวณเป็นทรัพย์สินได้เป็นเงินได้เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ตกลงเห็นด้วยคุณพลังเงียบว่า
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
เรื่องนี้น่าจะไม่ถูกต้องน่าจะเป็นการสัญญาว่าจะให้
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ค่ะ
ตกลงกกตควรทำไงถ้าอย่างนี้
แต่พี่ กกต <laughs> จริงๆเนี่ยกกตเนี่ยควรจะออกหลักเกณฑ์นะของการที่กำหนดนโยบายของพรรคการเมืองที่จะที่อาจเข้าลักษณะของการสัญญาว่าจะให้
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้ทำ
ตามมาตราแต่ไม่ได้ทำ
บัดนี้สายไปไหมถ้า
สายไป
ถ้าจะวินิจฉัยอย่างเช่นที่คุณอะไรที่เขียนมาคุณพลังเงียบเนี่ย
คุณพลังเงียบ
เอ่อวินิจฉัยนะไม่สาย นะฮะคือใช้
แต่จะต้องต่อสู้กับเขาแน่
แต่ต้องต่อสู้เพราะเขาจะยกว่าทำไมตอนนั้นมันไม่มีเกณฑ์เหล่านี้ขึ้นมา
อ๋อ
เออพอเขาได้คะแนนแล้ว
แล้วทำไม
กลั่นแกล้งหรือ
มา
ค่ะ
เปล่า
กลั่นแกล้งหรือเปล่าเป็นสอง
อ่า
อืม
มาตรฐานไหมกับอีกพรรคอื่นอาจจะไม่ไม่ไม่โดนเพราะว่านโยบายก็กำหนดเหมือนกันแต่พรรคนั้นก็อาจจะไม่ได้กำหนดไปจนถึงเป็นตัวเงินลักษณะนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทำนองนี้นะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่าภาระหนักตกกกตแล้วสุดท้ายกกตก็จะโดนลุมลุมลุมสกรัมจากพรรคการเมืองว่าทำไมไม่ทำแล้วพอถ้าจะถอดถอนฉันเนี่ย ขอโทษขอจะไม่ประกาศรับรองผลหรือจะให้สั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่เพราะเหตุนี้หรือส่งไปถึงขนาดที่จะยุบพรรคการเมืองเนี่ยด้วยเหตุนี้เนี่ย
ค่ะ
กกตก็จะทำยากขึ้นแล้วสุดท้ายเนี่ยผมก็เชื่อว่าถ้าไม่วินิจฉัยเรื่องนี้กกตก็จะปล่อย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าปล่อยมันง่ายกว่าไปรบกับคนอื่นดีกว่ามาลบกับพรรคการเมืองที่กำลังจะมีอำนาจ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นกกตก็อาจจะปล่อยพอปล่อยเนี่ยมันก็จะเข้าข้อกฎหมายเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อ๋อ
อ้าว ถ้าปล่อยก็อาจจะโดนเรื่องการละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่โดน
ก็โดน ใช่ ใช่
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ด
โดนมาตราสิบเก้า
มาตราสิบเก้าด้วย
เก้ามาตราสิบเก้าของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งมีโทษตามมาตราสี่สิบห้า
ค่ะ
แล้วก็เป็นบทเดียวกับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดแต่เป็นบทเฉพาะสำหรับกกต
อืม
ซึ่งซึ่ง
โทษอาจจะไม่เหมือนกัน
โทษโทษแรงกว่า
แรงกว่าอีก
อ่าก็คือก็คือตอนชุดวาสนาก็โดนนี่นะโดนบทนี้แหละไม่ได้โดนหนึ่งห้าเจ็ด
ค่ะ
อืม
แต่การฟ้องก็ต้องฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดประกอบด้วยเพราะเป็นฐานทั่วไป
และเรื่องคุณสมบัติล่ะอาจารย์มองว่าไง
เรื่องคุณสมบัติผมคิดว่าตรงอันนั้นผมอาจจะเห็นต่าง
อืม
นะฮะคือผมเห็นว่า โดยหลักการแล้วเนี่ยคนที่จะเป็นเป็นผู้ต้องหาในคดีเนี่ย
ค่ะ
นะเขายังไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้เป็นผู้ถูกถูกคำพิพากษา เพราะนั้นในเรื่องของสิทธิในการที่จะสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยในทางกฎหมายน่าจะมีได้นะน่าจะ
เขาน่าจะมีได้
อ๋อ
มีได้เพราะนั้นการไปกล่าวถึงตรงจุดนั้นเนี่ยในทางกฎหมายก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายพอสมควรเหมือนกัน
โอเค ผมเสริมนิดหนึ่งผมเห็นด้วยกับอาจารย์นะว่าเขาน่าจะมีสิทธิ์ในการสมัครได้แม้เขาจะถูกข้อกล่าวหา
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นวันหลังก็จะมีคนกล่าวหากันไปเรื่อยๆแล้วก็จะกันคนไม่ให้สมัคร
อืม
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ผมมองว่า ผู้สมัครเองเนี่ย จะต้องมีความละอายต่อบาป
อืม
อ่าใช่ใช่
จิตสำนึก
มีจิตสำนึกมียางอายคุณเข้าใจคำว่ายางอายไหม
ค่ะ
คือสมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมเนี่ย หรือแม้กระทั่งรุ่นผม คนก็จะมองว่าอืมเดี๋ยวคนอื่นเขาจะติติงเอา
อืม
เราทำไมกระสันอยากจะไปลงสมัครนักหรือในเมื่อเราต้องคดี
ค่ะ
แล้วมันก็ทนโทษตึกเวิลด์เทรดมันก็ถูกเผา สยามสแควร์มันก็ถูกเผาเซ็นเตอร์วันมันก็ถูกเผามันเผากันอย่างนี้เราจะเป็นคนจุดไม้ขีดเองหรือไม่แต่พอเขาบอกว่าเพราะเราเสือกไปพูด
ค่ะ
เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
อื ม
อืม
เพราะเราเป็นคนพูดว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นไปที่ศาลากลางอ่ะแล้วมันก็เผาจริงๆศาลากลาง
ค่ะ
เออเราจะพูดว่าเราไม่เกี่ยวเลยเนี่ยเพราะเราไม่ได้จุดไม้ขีดนะแต่ว่ามันต้องมีความรู้สึก
อืม
ของความเป็นคนน่ะ
ค่ะ
เข้าเข้าใจไหมความรู้สึกความเป็นคนนี่คุณเข้าใจไหม
คือมียางอายละอายเสียบ้าง
มันต้องรู้ว่าผิดชอบชั่วดีหรืออย่างน้อยให้เขาพิสูจน์ก่อนเราอย่าเพิ่ง
อืม ค่ะ
เสือกนำตัวเองเข้าไปอยู่ในตำแหน่ง แล้วก็จะได้ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายไปกันไม่ให้คนอื่นเขา
อ๋อ
ดำเนินคดี
เอา ดำเนินคดีเราอีก
ค่ะ
สิทธิ์คุ้มกันอีก
เนี่ยเราทำไม่ได้ แม้แม้แต่แค่สมัครไม่มีสิทธิ์คุ้มกันเนี่ยเรายังไม่ควรจะด้านพออะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
มันต้องบอกตัวเอง
เขาเขาคิดอีกแบบคือว่าถ้าอายก็ติดคุก
ค่ะ
อายก็ติดคุก
<chuckles> ค่ะ
ก็หมายความว่าสมัยนี้ด้านก็ได้
ด้านไม่มีด้านได้อด
และรุ่น
เออ
ถือคตินั้น
รุ่น
ค่ะ
กัน
ต่อไปมันจะเป็นไงถ้าคุณคิดกันอย่างเงี้ย
อันอันนี้อันนี้คือปัญหาไงฮะอาจารย์คือ
ค่ะ
อืม
ปัญหาของการการไม่มีไม่มีคุณธรรมในจิตใจ
ค่ะ ถ้าอย่างงั้นก็ต้องสงสัยไปถึงคนที่ให้วุฒิปลอม
นะอันนี้อันนี้
การศึกษาปลอมต่างๆด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ต้องละอายกันไปด้วยนะคะ ค่ะ คราวนี้เนี่ยค่ะอาจารย์คะ
<laughs>
บุคคลที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้วที่เราเห็นอยู่ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งหรือว่าช่วงนี้ก็ดีอย่างเช่นคุณทักษิณหรือว่าคุณบรรหารเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
จะพูดก็ได้
คุณเนวินคุณสุวัฒน์
คุณเนวินด้วยก็ได้ค่ะ
อะไรเยอะแยะเลย
คุณสุวัฒน์
ค่ะช่วงนี้ก็เห็นมาเกี่ยวข้องยุ่งกับเรื่องการเมืองกันซะจริงๆเลยอันนี้มันเป็นเรื่องที่ทำได้ไหมคะ
ครับ คุณสุดารัตน์อะไรเนี่ยฮะ
ค่ะ
เออกกตเคยมีคำ
อืม
มีกฎเกณฑ์มีคำวินิจฉัยหรือมีคำเตือนหรือข้ออะไรไว้ก่อนไหม
คือถ้าก่อนหน้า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 เดือนเดือนพฤษภาเนี่ย นะฮะเขาเขาไม่ได้ตอบอะไรชัดนะฮะมันกำกวมกำกวมจะไม่รู้ว่าได้ไม่ได้
ก่อนเดือนพฤษภา
ใช่ฮะแต่ว่าเมื่อวันที่สิบพฤษภาห้าสี่เนี่ยกกตเขามีมติครั้งที่ สี่สิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อืม
บอกว่ากรณีที่ มีอดีตกรรมการบริหารพรรคการเมืองที่ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเพราะเหตุถูกยุบพรรคการเมืองเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยเหลือผู้สมัครในการหาเสียง
อืม
นะจะให้จะใช้ข้อกฎหมายใด กกตเขาวินิจฉัยว่าโดยบทบัญญัติของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเนี่ยนะครับและข้อบังคับของพรรคการเมืองที่ใช้อยู่ปัจจุบันกำหนดให้การดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของสมาชิกพรรคการเมืองสิ้นสุดลงเมื่อตกเป็นผู้ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งนะตามมาตรา ยี่สิบ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศ
ค่ะ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งมาตรา ยี่สิบ เนี่ยมันก็โยงไปถึงเรื่องคุณจตุพรด้วยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าบุคคลดังกล่าวพ้นจากตำแหน่งกรรมการบริหารและไปจดแจ้งการจัดตั้งพรรคการเมืองหรือเป็นกรรมการบริหารหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่คำว่าส่วนร่วมนี่ไม่ได้หมายความจะต้องไปมีชื่อเข้าไปจดแจ้งนะแค่
ค่ะ
อืม
มีส่วนร่วมในการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยนะ
เช่น
เอ่อเช่นเป็นการบอกว่าควรจะเช่นให้เงินในการการดำเนินการหรือกำหนดตัวว่าใครจะไปจดแจ้ง
อ๋อ ค่ะ
นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าพิสูจน์ได้มันจะเป็นเรื่องของการส่วนมีส่วนร่วม
กำหนดตัวว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรค
ใช่
กำหนดตัวว่าใครจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่ง
<laughs> อ่าฮะ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
ครับ
คนคนนั้นเนี่ยถือว่ามีอิทธิพลแล้วหรือเข้ามาดำเนินการแล้ว
ใช่ถูกต้อง มันอยู่ในความหมายของการบริหารพรรคการเมือง
ถ้าคนคนนั้นเขาบอกว่าเขาเป็นคนกำหนดนโยบายเอง
ค่ะ
ฮะ
เรื่องนี้ให้ทำอย่างนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยสักข้อหนึ่งสองข้อเนี่ยอย่างนี้โดนไหม
ฮะ ก็จริงๆถ้ากลับไปดูคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องคดียึดทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
คนขับรถที่มีเงินมากที่สุดในโลกกับคนใช้ที่มีเงินมากที่สุดในโลกเนี่ย
อืม
ก็อยู่ในคำหมายของคำว่าเป็นตัวแทนอำพรางนะซึ่งก็คือเข้าไปเป็นตัวแทนเชิดในการบริหารพรรค เพราะฉะนั้นจริงๆเขาก็มีฐานะจริงๆโดยตัวเขาเขาเสมือนกับตัวเขาเป็นกรรมการบริหารพรรคถึงแม้
อืม
อืม
ไม่ได้จดเป็นกรรมการบริหารเขาก็มีฐานะเป็นกรรมการบริหารพรรคไปจัดการได้หมด
อ๋อเพราะแม้ตัวเองไม่ได้ชื่อตัวเองเป็นกรรมการบริหารพรรค
แต่ใช้ชื่อคนอื่น
แต่ใช้ชื่อคนอื่นศาลก็ได้พิพากษาไว้แล้วว่ามันก็เปรียบเสมือนตัว
ค่ะ
ตัวเองทำ
เองไปทำหน้าที่อันนั้น
ใช่ถ้าดูกลับไปคดียึดทรัพย์นะเป็นอย่างนั้น
โอ้
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหานะเพียงแต่เปลี่ยนจากเรื่องการถือหุ้นเป็นเรื่องของการบริหารแทนพอมองเรื่องการบริหารมันก็เป็นการทำนิติกรรมทางการดำเนินกิจกรรมของดำเนินการของพรรคการเมือง
ค่ะ
เพราะนั้นก็จะมีปัญหาตามมาตรา เก้าสิบเจ็ด ของกฎหมายพรรคการเมืองบอก
แล้วยิ่ง มันมีป้ายด้วย ทักษิณคิดเพื่อไทยทำ
ครับ
ค่ะ
อันนี้จะถือว่าใช่ไหมเพราะคนคิดเนี่ย
มันเป็น คือถ้าในความเห็นผมเนี่ยนะไม่รู้ว่าจะตรงกับกกตหรือเปล่านะ